สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาเลือกเดินซื้อของนะครับที่อิเกียนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพ็อปที่ผมใช้ของอิเกียนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ว่าผมเลือกซื้อตัวไหนที่เป็นของอิเกียนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูนะ ไปกันเลย อันนี้เป็นผ้าวางโซฟานะครับ จะมีให้เลือกเยอะเลย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ได้ ต้องเลือกเอาให้แมทกับโซฟาที่เรามีอยู่ ส่วนผมเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ สวยดี นี่ 399 บาท สองผืน แล้วก็อันนี้จะเป็นหมอนนะครับ หมอนพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้อันนี้นะครับ อันนี้ไปวางโซฟา นี่ได้อยู่ เราก็เลือกปลอกหมอนตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ด้วยดีกว่า 99 บาท พอเราได้ไส้เสร็จแล้วก็ไปดู เอ้ย ได้ปลอกเสร็จแล้วก็ไปดูไส้ ไส้หมอน 99 บาทนะครับ 50 คูณ 50 นี่ อันนี้ 50 คูณ 50 นะ ตัวไหนว่า ตัวนี้ ไส้หมอนจะเป็นแบบนี้นะครับ 50 คูณ 50 นะ สองอัน โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็สวยนะครับ หมอนลายนี้ก็สวย ราคาเท่าไหร่ 590 บาท อันนี้ไปวางโซฟาได้นะครับ โอเค หมอนเราซื้อเสร็จแล้วนะครับทุกคน หมอนโดยปกติเราจะใช้อยู่ประมาณ 1 ห้องใช้อยู่ประมาณ 5 ลูก ตรงที่นอนที่เป็นหมอนตกแต่งนะ ที่นอน 2 ใบนะครับ แล้วก็โซฟาสัก 2 ถึง 3 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเป็นโซฟาใหญ่หรือว่าโซฟาเล็ก เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกรอบรูปกัน ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะครับ นี่เป็นกรอบรูป มีกรอบรูปให้เลือกเพียบเลย ส่วนใหญ่ที่ผมมักจะใช้ก็คือจะเป็นกรอบตัวนี้ ที่เป็นกรอบลึก กรอบสีขาวนะครับ ขนาด 50 คูณ 70 เซนติเมตร ราคา 590 บาท อันนี้มีทั้งกรอบเล็กกรอบใหญ่นะครับ กรอบเล็กก็ด้านในนะครับ เราก็ซื้อไปเลือกใช้ได้เลยครับ โอเค กรอบสีดำนี่ อันนี้นะครับทุกคนจริงๆมันมีที่เป็นลายเหมือนลายคิ้วไม้ด้วยนะที่เป็นลายผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าลายอะไรลายไทยอะไรนี่ แต่ว่ามันจะเหมือนคิ้วเกินไปนะครับเพราะว่าเราหัวเตียงกับโซฟาเรามีใส่คิ้วแบบนี้ นี่อันนี้มันจะเป็นตัวนี้คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเรา เอาที่มันแตกต่างหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะกลืนกันเกินไป เราก็เลือกใช้ตัวนี้ นะครับ โดยปกติห้องหนึ่งผมจะใส่สองรูปนะครับที่รูปหัวเตียงอันนึงแล้วก็หลังโซฟาอันหนึ่งแล้วผมก็จะใช้เป็นกรอบสีขอบสีดำ ขนาด50 คูณ 70 เซนติเมตรนะครับ โอเคได้กรอบรูปแล้ว เดี๋ยวเราไป ดูนาฬิกา ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกาให้เลือกเพียบเลยนะครับ แต่ผมชอบใช้ตัวนี้ นะครับมันจะดูใหญ่ดีแล้วก็มีติด ขอบทอง ด้วยสีดำนะครับดูใหญ่มากใช้ตัวนี้ไปเลย ราคาตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ โอเคได้นาฬิกาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ด้วยอันนี้ก็สวย ดูเรียบดี ใช้ตัวนี้ อันนี้ราคา299 บาท นะครับ กระจกเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ราคา 1,990 บาทนะครับอันนี้ไปเลือกที่ช่องมันได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแจกันนะครับเป็นแจกันต้นไม้ นี้เลย นี่สวย ทรงแบบนี้ก็สวย นี่สวยดี แล้วก็ไปเลือกต้นไม้เล็ก อันนี้นะครับ อัน นี้เป็นกระถางดำนี่ไม่ค่อยสวยนะครับโดยปกติแล้วผมจะเอามาใส่ที่กระถางใหญ่อีกชั้นหนึ่ง นี่ ก็จะได้ดูสวย ทำแบบนี้นะครับ ใส่กระถางใหญ่จะสวย ไปเลือกกระถางก่อน ว่าเราชอบทรงไหนนะครับ ทรงนี้ อันนี้ก็ได้ น่ารัก เราจะใส่เป็นกระถางพลาสติกดีกว่า เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายมันจะเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ไม่แตกด้วย เบาด้วย ตัวนี้ อันละ 49 บาทนะครับ เป็นกระถางพลาสติกสีขาว ส่วนต้นไม้ ต้นไม้ราคา 99 บาท นี่สวยดี ซื้อใหม่ วันนี้ก็มาซื้อของอิเกียเรียบร้อยนะครับ มีตู้กระจก โต๊ะกลางแล้วก็ prop บางส่วน หมดไป 16,342 บาทครับผม อันนี้ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวต้องไปช็อปที่จตุจักรอีกครับผม บ๊ายบาย หลังจากที่เราเดินซื้อของที่อิเกียเสร็จนะครับ ได้ตู้แต่งหน้ามา เดี๋ยวเราจะมาประกอบใส่นะครับ นี่เราใส่มุมนี้นะครับ ประกอบใส่ตรงนี้เลย นี่ผมมี ติดไฟไปแล้ว นี่สำหรับแต่งหน้านะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาประกอบ ตู้ข้างเตียงนะครับ ตู้ข้างเตียงนี่ซื้อจากอิเกียโต๊ะข้างเตียง โต๊ะข้างเตียงซื้อจากอิเกียนะครับ นี่เลยต้องมาประกอบเองนะ สิ่งที่ต้องมีก็คือสว่านนะครับ จะได้ง่าย
มันไม่ เพื่อ ใส่นะใส่
โอเค เสร็จแล้วโต๊ะข้างเตียงนะครับ มีลิ้นชักด้วยของอิเกีย 990 บาท ใช้เวลากี่นาที
21 นาที
ใช้เวลา 21 นาที อ้าว ใส่ไม่ตรง
ไม่มีมาตรฐานหรือว่ายังไง
แน่ใส่ไม่ตรง
อ่า
เป็นไงเป็นไงไหนมาใส่สิ เด็กๆแม่เดินใส่มา
ไม่ใช่ไม่สามารถขยับได้แล้วค่ะ
โอ้อะไรเนี่ย พ่อยังไม่ใส่นี่เฮ้ย เฮ้ย
ระวังเหยียบหัวนะคะ
เอ้ เอ้ สวยงาม
พอดีเลย
โอเคแล้วอีกเหลืออีกตัวหนึ่งปะเหลือตัวนี้ อันนี้ก็ชั้นวางหัวเตียงเหมือนกัน อันเล็กเอาไว้ฝั่งขวานะครับ
กระดาษเช้าไหม
กระเช้ากระเช้าเหมือนโต๊ะกระเช้า แต่ง่ายๆอันนี้ประกอบง่าย มีเยอะครับ มีขาสั้นขาสั้นใส่
อ๋อมันเข้ากันใช่ไหม 5 นาทีเองอะ
เสร็จแล้ว มาใส่เลยมา เอาไว้มุมนี้
อุ้ยมี pop it มันมีเยอะจังเลย
พอดีเลย
อืม
ปลั๊กมุมนี้เราใส่ตัวที่มี USB ให้ด้วยนะ2หัวมี Type C แล้วก็
ว่าจะมา
Type A
ธรรมดา
พี่หนูกลับมาแล้ว
อืม
โอเค วิธีเปิดไฟนี่
หนูมาบ้าน
สวยงามใกล้แล้ว 90% เหลือเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวไปดูกันครับ
ว่าหนูไป